15 กันยา ป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 104 ขอต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องของ ป.ปลา ศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ กราบสวัสดีบรรดาชาวนักสะสม เหรียญกระสาบทุกๆคนทุกท่านฮะ คลิปนี้เป็น EP ป.ปลามาขายเหรียญ ในวันที่ 15 เดือน กันยายนปีพ.ศ. 2565 เป็น EP ที่ 104 นี่คือรายการเหรียญที่ ป.ปลานำมาแบ่งปันกันในคลิปนี้เนาะ ก็มีทั้งเหรียญ1 บาทที่ระลึก 2 บาทที่ระลึก เป็นคละวาระเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วก็มาเหรียญครุฑ1 บาทปี 17 แล้วก็มาเหรียญ5 บาทที่ระลึก บางวาระก็มี10 บาทที่ระลึกแล้วก็มีท่านผู้ชมก็มี10 บาท ที่หายากติดอันดับ ก็จะมาเป็นวันนี้ก็ มีอยู่หลายรายการพอสมควรเนาะก็เดี๋ยวป.ปลาเริ่มเลยดีกว่าฮะเผื่อนักสะสมบางคนบางท่านรอที่จะชมจะดูอยู่แล้วก็เผื่อมีเหรียญที่ตัวท่านต้องการเนาะก็ประมาณนั้นนะท่านผู้ชมฮะ เป็นเหรียญที่สภาพผ่านการใช้งานแต่ว่าก็ยังดูดีอยู่นะฮะสำหรับเหรียญ1 บาทที่ระลึกฮะสภาพผ่านการใช้ ทั้งหมดฮะยกเว้น เหรียญของ ตรงไหนเอ่ยฮะนี่ฮะท่านผู้ชมเหรียญนี้ฮะใหม่ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะฮะเหรียญนี้ป.ปลาจับมาร่วมสังเกตดูนะฮะ น้ำเงาเขายังจับฮะสภาพสวยมากท่านผู้ชมฮะถ้าเหรียญเดียวเดียวก็นู่นเลยท่านผู้ชมก็200 250เลยทีเดียวนะฮะเหรียญเนี้ยป.ปลาบอกให้นะฮะ แต่ป.ปลานั้น มี FC ถามมาว่าอยากจะดูเหรียญ1 บาทที่ระลึก ป.ปลาก็เอามาจัดให้เนาะก็เลยตัดสินใจจัดกันเป็นชุดไปเลยฮะแต่ว่าท่านผู้ชมฮะแถวบนเนี่ยเป็น1 บาทที่ระลึก ทั้งหมดมี16 วาระแต่ว่าเราขาดไป1 วาระก็คือโปรยข้าวใครดูคลิปนี้มีโปรยข้าวเสนอขายได้นะฮะนะสภาพผ่านการใช้งานก็เหรียญละ60 บาทไม่ผ่านการใช้งานก็เหรียญละ100สำหรับ1 บาทโปรยข้าวเดี๋ยวป.ปลาทำคลิปรับซื้อโดยเฉพาะด้วยคลิปนี้บอกกล่าวเฉยๆเพราะป.ปลาขาดฮะ1 บาทโปรยข้าวผ่านการใช้งาน60ไม่ผ่านวิ่งวิ่งแบบนี้นะฮะดูอันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะอันนี้วิ่งวิ่งจริงๆป.ปลาเพิ่งรับเข้ามาของเขาวิ่งวิ่งจริงๆนี่คือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะฮะแล้วก็ตกลงกับเขาว่าเดี๋ยวค่อยคุยนะท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้ป.ปลามาขายเหรียญก่อนโอเคนะฮะ ปกติแล้วเนี่ยผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะเหรียญหนึ่งก็ชุดหนึ่งป.ปลาเคยขายออก650 บาท คลิปนี้ ปอปาขายให้ชุดละ เอา550ท่านผู้ชมนะ ประมาณนั้นนะฮะ550ฮะเราใส่ตลับไปให้พร้อมมีกันอยู่ชุดเดียวนะฮะมีกันอยู่ชุดเดียว สภาพสวยท่านผู้ชมฮะก็ประมาณนี้เนาะสวยไหมก็ดูเอาฮะนะเป็นสภาพที่ค่อนข้างจะวุบวับอยู่อ่ะ ขาดไป1วาระฮะเหลือ15วาระสำหรับ1บาทที่ระลึกปอปาขายจาก650เหลืออยู่550ชุดเดียวฮะใครเร็วก็ได้ไปเนาะลองลงมาฮะแถวลองลงมาก็เป็นเหรียญ1บาทที่ระลึกเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นเหรียญที่อ่ะ ผ่านการใช้งานเช่นเดียวกันฮะแล้วก็การคละวาระแต่คลิปนี้ปาขายราคาเดียวกันฮะเพราะไม่ได้มาจัดเป็นแบบ5วาระ7วาระ10วาระเนาะถ้าอย่างนั้นราคาก็จะสูงอ่ะอันนี้ปาขายให้เหรียญละ10บาทฮะสภาพผิวก็ประมาณป่านนี้ท่านผู้ชมดูเอานะฮะเนี่ยนะอ่ะ ประมาณนี้ฮะสภาพผิวสวยเลยท่านผู้ชมนะ สวยฮะ เดี๋ยวดูมุมกว้างมุมสูงฮะเอาใครอยากได้ฮะสภาพคละวาระเนี่ยเหรียญละ10บาทแต่ปอปาไม่ได้จัดเป็นชุดนะฮะบอกว่าคละวาระเฉยๆนะถ้าเป็นชุดราคาอาจจะสูงกว่านี้ประมาณนั้นเนาะต่อมาฮะเนี่ยท่านผู้ชมอ่ะเผื่อใครอยากได้ฮะเหรียญ2บาทสภาพก็ คละกันมาแต่ก็มีสภาพสวยเลยทีเดียวฮะนะเหรียญที่เข้ามาช่องปอปารู้สึกว่าสภาพจะโอเคอยู่ระยะหลังๆท่านผู้ชมฮะใครอยากได้ฮะถ้าไม่ผ่านการใช้งานอันนี้เหรียญละ15บาทนะฮะราคาตามท้องตลาดทั่วไปแต่นี่ผ่านการใช้งานฮะปอปาขอเหรียญละ10บาท10บาทท่านผู้ชมอ่ะมีกันไม่กี่เหรียญนะฮะสำหรับใครที่ชอบสะสมสำหรับเหรียญที่ระลึกไม่ว่าจะเป็น1บาท2บาท แล้วก็5บาทท่านผู้ชมฮะ ประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวเรามาตัดตรงนี้นิดนึงฮะนี่คือเหรียญ1บาทพญาครุฑฮะ เหรียญ1บาทพญาครุฑ ปีพ.ศ. 2517 สภาพนั้น ท่านผู้ชมฮะดูนะฮะขาแว่นระดับนี้นะฮะหากไม่มีขาแว่นเลยเนี่ยเราก็ขายกันก่อนหน้านู้นฮะหลายเดือนก็คือ40บาทมาปัจจุบันเหลือ30บาท สำหรับไม่มีขาแว่นนะฮะไม่มีขาแว่นปัจจุบัน30บาทแต่ถ้ามีขาแว่นนะปอปาให้ไปพร้อมตลับฮะท่านผู้ชมแถวนี้มีขาแว่นทั้งหมดนะฮะ แต่ก็ไม่ถึงกับคมชัดถ้าคมชัดเนี่ยโดนหลักหลายร้อยหลักร้อยหลักอะไรขึ้นไปเลยทีเดียวสำหรับขาแว่นแบบนี้ท่านผู้ชมดูเอานะฮะขาแว่นแบบนี้มองเห็นไหมฮะ ไปพร้อมตลับเหรียญละ50บาทท่านผู้ชมนะเหรียญละ50บาทเราให้ตลับไปพร้อม วันหน้าไม่มีตลับก็50บาทฮะบังเอิญปานั้นได้ตลับเข้ามาค่อนข้างเยอะเอาไว้มาจำหน่ายขายต่อให้กับ FC ด้วยกันนะท่านผู้ชมใครอยากได้ตลับก็ลองสั่งมาดูนะฮะปานี่ลืมโฆษณาไปเลยปาเอามาใช้งานด้วยแล้วก็แบ่งจำหน่ายให้ FC ด้วยเนาะเรื่องราคาก็เดี๋ยวน้องแอดมินเขาจัดการให้เหรียญละ50บาทฮะ1บาทพญาครุฑปีพ.ศ. 2517แบบมีขาแว่นเรามองเห็นขาแว่นกันนะท่านผู้ชมฮะเนาะก็ประมาณนั้นนะฮะดูเอาท่านผู้ชมครับ ประมาณนี้นะฮะขาแว่นประมาณนี้ ต่อมาท่านผู้ชมแถวต่อมา1แถว2แถว2แถวตรงนี้เป็นเหรียญ5บาทที่ระลึกที่เรายังคงพบเห็นกันอยู่นะฮะ สภาพผ่านการใช้งานใครอยากได้ฮะใครอยากได้ปะปาขายออกให้เหรียญละเท่าไหร่เอ่ยนะปะปาจำไม่ได้20 บาทนะท่านผู้ชมนะ20 บาท เหรียญละ20 บาทนะฮะประมาณนี้นะฮะสภาพนี้นะท่านผู้ชมนะ ถ้าสภาพไม่ผ่านการใช้งานอีกก็อีกราคาหนึ่งนะฮะแต่นี่สภาพผิวก็ยังสวยท่านผู้ชมสังเกตดูนะฮะเพราะว่าถ้าไม่ผ่านการใช้งานหลักแบบทิ้งเทๆคว้างๆนะท่านผู้ชมเขาก็ยังจะใหม่อยู่นะเพราะไม่ได้อยู่ในระบบหมุนเวียนสักเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นอ่ะ คลิปนี้ EP นี้ปะปาขายออกให้20 บาทฮะก็มีกันอยู่2แถวแล้วตรงนี้ท่านผู้ชมฮะเหรียญละ30 บาทฮะสำหรับเหรียญที่มีพระมหากษัตริย์2พระองค์ฮะแต่เป็นชนิดราคา5 บาทเนาะเอาใครอยากได้ปะปาขายออกให้เหรียญละ30 บาท นี่คือชนิดราคา5 บาทนะท่านผู้ชมนะเนาะท่านผู้ชมต่อมาฮะต่อมาเป็นเหรียญ10 บาท2 สีที่ลึกฮะ2 สีมีอยู่6วาระไม่ซ้ำฮะเหมาะสำหรับใครที่ชอบสะสมเหรียญ10 บาท2 สีที่ระลึกนะฮะก็ ช่วงไหนเรามีเยอะเหรียญเข้ามาเราก็จะมาจัดได้สูงกว่านี้ได้มากจำนวนกว่านี้เนาะวันนี้เรามีอยู่ประมาณ6วาระ1ชุดแล้วก็จะเป็น4วาระอีก1ชุดก็มาคุยกับน้องแอดมินเอานะฮะประมาณนี้เนาะอ่ะนี่คือรายการเหรียญที่ปะปานำมาแบ่งปันกันในคลิปนี้ก็ลองสังเกตดูนะฮะเนาะ ท่านผู้ชมฮะอ่ะต่อมาตรงนี้เนาะก็เป็นเหรียญละ80 บาทฮะ80 บาทสำหรับเหรียญของพระคินีเธอนะฮะก็มีกันอยู่หลายเหรียญพอสมควรฮะรับมาถึง2กระสอบเลยท่านผู้ชมนะ ยังไม่ไปหน้ามาหลังนะฮะใครก็อยากได้ก็ลองดูนะฮะ มาช่วยปะปาหน่อยฮะ2กระสอบรับมาไม่ไปหน้ามาหลังเลยเหรียญนี้อ่ะโอเคท่านผู้ชมฮะ เป็นช่วงครับท่านผู้ชมเป็นบางช่วง บางช่วงไม่พอจำหน่าย บางช่วงไม่พอแก่การ ที่นักสะสมเข้ามาถามหาท่านผู้ชมฮะก็ประมาณนี้เนาะของสะสมฮะโอเคฮะเหรียญละ80 บาทสภาพผิวใหม่ใช้คำว่าสวยเลยท่านผู้ชมนะดูจากสีผิวกันเนาะ80 บาทเท่านั้นเองท่านผู้ชมฮะต่อมาเป็นเหรียญของรู้สึกว่าเหรียญจะเป็นของพระพี่นางเธอใช่ไหมเหรียญนี้ปอปาไม่ค่อยจะจำกันสักเท่าไหร่ โอเคฮะท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้100 บาทฮะนะไปพร้อมตลับนะ ค่าความนิยมค่อนข้างจะสูงท่านผู้ชมอนาคตไม่ได้นะฮะเหรียญนี้วันนี้ใครเก็บเร็วเก็บได้เก็บเร็วเลยนะฮะอ่ะไปพร้อมตลับสภาพสวยมากฮะ100 บาท100 บาท แล้วก็มาฮะ กรมศิลปากรหรือเปล่าฮะเหรียญนี้อ่ะสภาพไม่ผ่าน แทบจะไม่ผ่านการใช้งานดีกว่าท่านผู้ชมฮะดูสีผิวสิฮะไม่ผ่านการใช้งานฮะ ใครอยากได้ฮะเหรียญนี้100 บาท100 บาท อ่ะ2วาระนี้เหรียญละ100 บาทอนาคตไม่ได้นะท่านผู้ชมฮะอนาคตไม่ได้ เนาะต่อมาก็เป็นเหรียญ10 บาทครุฑ ธนาคารไทยแห่งแรก ท่านผู้ชมฮะสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะสวยมากๆเลยฮะอ่ะสังเกตดูเอานะฮะเหรียญนี้ ก็อยู่ใน61 วาระเช่นเดียวกันแต่ว่าได้รับความนิยมสูงมากท่านผู้ชมคู่กับเหรียญเอเปกแต่พอดีปปาไม่มีเหรียญเอเปกใครมีเหรียญเอเปกกับเหรียญครุฑแบบเนี้ยส่งขายช่องของปปาได้นะฮะเนี่ยสภาพไม่ผ่านการใช้งานอย่างเงี้ยปัจจุบันวันนี้นะท่านผู้ชมฮะปปารับถึงเหรียญละ140 บาทเลยนะเอาจริงๆนะ140 บาททำยังไงได้ฮะ เขาหายากกันท่านผู้ชมอ่ะเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะใครอยากได้ฮะ ใครอยากได้ปปาขายออกให้นะฮะอ่ะก็ลองไลน์มาพูดคุยกับน้องแอดมินเอานะฮะบางทีสภาพสวยเนี่ยซื้อเข้ามาสูงนะท่านผู้ชมสูงมากๆเลยเอาใครอยากได้ก็ลองไลน์เข้ามาเนาะท่านผู้ชมฮะ อ่ะมาถึงรายการของเหรียญ10 บาทที่ได้รับความนิยมมาค่อนข้างจะหลายเดือนแล้วก็ปัจจุบันวันนี้ฮะสำหรับเหรียญ10 บาทหายาก 7-8 อันดับฮะก็ประกอบไปด้วยอันดับ ที่2ฮะอันดับที่1คือปี31นั้น เราไม่มีนะท่านผู้ชมก็มาเริ่มจากอันดับที่2เนาะปีพ.ศ. 2542 41 42 34 43 53 44 54แล้วก็40ฮะ เท่ากับ1ชุดท่านผู้ชมฮะชุดละ350 บาท350 บาทนะเรามีกันถึง4ชุดนะวันนี้ เรามีกันถึง4ชุดนะใครอยากได้เนาะด้านบน2แถวด้านบน2ชุดท่านผู้ชมฮะเราไม่ได้ใส่ตลับไว้แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้แบบตลับจองเร็วก็เอาตรงนี้ไปก่อนฮะนี่ก็เช่นเดียวกันฮะ8อันดับเช่นเดียวกันฮะเรามีใส่ตลับให้2แถวตลับยังไม่มาท่านผู้ชมหรือว่า ใครต้องการให้ใส่ตลับให้ฮะเดี๋ยวปาหาตลับให้นะฮะถ้าหากตลับเข้ามาทันเนาะก็ชุดละ350เช่นเดียวกันนะเอาง่ายๆว่าทั้ง4ชุดใส่ตลับหรือไม่ใส่ตลับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ ท่านผู้ชมฮะเหรียญเนี่ยที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยทั้ง4ชุดเนี่ย เราขายให้350 บาทเนาะเดี๋ยวให้น้องๆหาตลับใส่ให้ประมาณนั้นนะฮะอ่ะต่อมาก็เป็นเหรียญ ตระกูลครุฑฮะอ่ะ ประกอบด้วยครุฑ5 บาท 9 เหลี่ยมปีพ.ศ. 2505 515 9 เหลี่ยมฮะแล้วก็มาเป็น ครุฑเฉียงปีพ.ศ. 2520 22แล้วก็ครุฑผ่าปีพ.ศ. 2525 เท่ากับ1ชุด4เหรียญนี้นะ ก็ชุดละ250ฮะท่านผู้ชมเรามีกันอยู่1ชุด มีกันอยู่2ชุดนะฮะสภาพเหรียญก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมนะ เนี่ยสภาพนี้นะฮะดูเอา ใครที่ยังไม่มีนะใครที่ยังไม่มีก็ลองติดต่อมานะท่านผู้ชมนะติดต่อมาเข้ามาทางพูดคุยกับน้องแอดมินเนาะ ต่อมาท่านผู้ชมฮะ เป็นเหรียญ5 บาทเรือหงส์ฮะสภาพไม่สวยท่านผู้ชมปีพ.ศ. 2531ฮะเป็นเหรียญค่อนข้างจะหายากแล้วก็ได้รับความนิยม ฮะหากสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งานเนี่ย นักสะสมชอบเก็บสะสมฮะแต่ถ้าหากเป็นสภาพผ่านการใช้งานแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดานะฮะคนสะสมเหรียญเนี่ยนักสะสมเขาก็ต้องการสภาพสวยๆใหม่ๆเนาะท่านผู้ชมฮะอันนี้สภาพผ่านการใช้งาน2เหรียญนี้ป.ปาขายออกให้ เหรียญนี้80 บาทท่านผู้ชมนะ80 บาท ปกติจะ100นะผ่านการใช้งานคลิปนี้เอาไม่เป็นไรฮะมีอยู่2เหรียญป.ปาขายให้80 บาททั้ง2เหรียญเลยนะสภาพแตกต่างกันเล็กน้อยแต่ว่าควบไปฮะนะเอาง่ายว่าคลิปนี้ทั้ง2เหรียญนี้ ป.ปาขายให้80 บาทต่อมาท่านผู้ชมอ่ะเป็นเหรียญหายากติดอันดับที่2นะ เหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2546ฮะ เหรียญนี้ผ่านการใช้งานแต่สภาพด้านหลังเขาสวยมากฮะเหรียญนี้ถ้าจำไม่ผิดด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีร่องรอยฮะมีริ้วรอยมีแผลนะตรงนี้ มีแผล เหรียญนี้นะฮะสภาพนี้หาก เป็นภาพสภาพผ่านการใช้งานธรรมดาไม่มีร่องรอยไม่มีแผลเนี่ยเหรียญหนึ่งก็ป.ปาก็ขายออกถึง700เลยทีเดียวนะฮะเพราะในเพจต่างๆก็มันขึ้นอยู่กับสภาพผิวด้วยท่านผู้ชมถ้าสภาพผิวแย่ฮะมันก็ต้องลงไป500 400อยู่แล้วล่ะนะเหมือนเหรียญเนี้ย มีสภาพผิวเป็นแผลฮะแต่ภาพรวมในเหรียญเนี่ยก็ดูดีมากๆฮะเหรียญนี้อ่ะจาก700ป.ปาเหลือให้450โอเคไหมเนาะ450ใครรับได้นะสภาพก็มีแผลท่านผู้ชมนะน่าเสียดายมากเจ้าของเดิม ขาดการเก็บรักษานิดนึงก็อาจจะอยู่ในระบบมาก่อนไงท่านผู้ชมเนาะก็ไป กระทบกระทั่งกันมาประมาณนั้นอยู่ในระบบหมุนเวียนเหรียญนี้ฮะจากราคา700 600เหลืออยู่450ฮะอ่ะดูให้ชัดเจนท่านผู้ชมฮะเนาะ ประมาณนั้นใครรับได้ก็ไลน์เข้ามาใครรับได้ก็ไลน์เข้ามาอ่ะท่านผู้ชมฮะ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ5 บาทปี46เช่นเดียวกันเนาะสภาพก็เนี่ยท่านผู้ชมไม่มีริ้วรอยสักเท่าไหร่เห็นไหมฮะ ยังใช้ได้อยู่เลยกลางเหรียญเขาเนี่ยเนื้อเหรียญเขายังปกติธรรมดา ไม่มีริ้วมีรอยไม่มีขนแมวสักเท่าไหร่ด้านหน้าเหรียญนี้ก็โอเคฮะปกติธรรมดาสวยท่านผู้ชมประมาณนี้นะอ่ะ สวยฮะเหรียญนี้700 บาทฮะ700 บาทตามสภาพผิวนะฮะ ถ้าหากตามเพจต่างๆท่านผู้ชมฮะไปกันจนถึงนู้นเลย900 950 1,100 1,200ก็มีนั่นคือราคาที่เขาขายออกนะฮะป.ปาเพียงแต่เอามาประกาศ มาพูดให้กับ FC ได้ฟังกันเหรียญนี้ช่องป.ปาขายอยู่ที่ราคา700 บาทฮะ ก็ตามสภาพฮะบางครั้งสภาพแย่กว่านี้ก็600 500 400ก็ว่ากันไปนะฮะประมาณนั้นเนาะต่อมาท่านผู้ชมรายการสุดท้ายเนี่ยอ่ะเป็นเหรียญ กระสาบเงิน หลังตราแผ่นดินฮะหรือเรียกกันง่ายๆว่าเหรียญร5ตราแผ่นดินเหรียญบาทหนึ่งนะฮะ แบบนี้มีรอสอท่านผู้ชม รอสอ121ฮะแน่นอนฮะ รอ5ตราแผ่นดินมีรอสอสภาพราคานี่สูงกว่าแบบไม่มีรอสออยู่แล้วนะเดี๋ยวป.ปลาจะ รอทำคลิปอีกสักรอบฮะป.ปลาจะประกาศรับซื้อนะฮะ แบบมีรอสอฮะรอสอ121ราคาก็ถ้าถามว่า ยังพอพบเจอกันง่ายๆท่านผู้ชมนะ ก็ยังไม่สูงไปสักเท่าไหร่ฮะสภาพสวยๆจริงๆไม่ผ่านการใช้งานเดิมๆธรรมชาติในเหรียญหนึ่งก็ ตก 1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าขึ้นอยู่กับการขายของเจ้าของเหรียญฮะเหรียญนี้ผ่านการใช้งานอ่ะป.ปลาขายออกให้เหรียญละ700 บาท700 บาทนะฮะเพราะเป็น รูปแบบรอสอนะฮะรอสอ121โอเคถ้าสภาพสวยไม่ผ่านการใช้งานเดิมๆเลยนะฮะก็เหรียญหนึ่งก็นู่นเลยล่ะ ประมาณเกือบ 2,000 บาท 1,700 1,800 เท่าที่ป.ปลารู้มาเหรียญนี้มีร่องรอยการขัดการล้างแต่ว่าก็ ยังคงพอมองเห็นนะก็ถือว่าราคานี้ก็ปานกลางนะสำหรับใครที่ชอบสะสมเหรียญก็ลองดูนะฮะเนาะดูสภาพแล้วท่านผู้ชมฮะ โอเคเนาะประมาณนี้นะฮะรอสอ121ฮะอ่ะเรามีกันอยู่1เหรียญ700 บาทหรือยังไงก็ไปพูดคุยกับน้องแอดมินเอานะฮะสภาพเหรียญประมาณนี้นะฮะประมาณนี้โอเคเนาะป.ปลา จบละคลิปนี้ป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่104ในวันที่15เดือนกันยายนปีพ.ศ. 2565 ถึงนาทีสุดท้ายสำหรับคลิปนี้อ่ะโอเคเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านฮะคลิปนี้ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณแล้วก็น้องๆขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ